เป็นการเจอกันระหว่างก้องนนทองพอหลักบุญไฟแดงนะครับกับน้องฟาร์มจ่าติ๊กอุบลครับ กับน้ำหนัก111 ปอนด์
น้องฟาร์มนี่ก็ไม่หนีแล้วนะครับบอกว่าซ้อมเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะครับมีเทรนเนอร์ อินซีดำสอสกุลพรมปั๊มคอยจับเป้าดูแลอย่างดีนะครับไฟนี้นี่สภาพร่างกายนี่มาเต็มที่จริงๆแล้วก็เริ่มจะเดินขยับเข้าหาเรียกว่าออกได้สองกาดเลยนะครับทั้งแข้งขวาและแข้งซ้ายครับ
นี่แข้งขวาเตะเข้าไปครับแต่ติดบังนะครับ วงในครับ ตีไม่ตีครับเจอแข้งขวาของน้องฟาร์มไปอีก ก้องนวลทองโดนแข้งซ้ายครับ เดินเข้าไปครับ เดินเข้าไปครับ แหมถ้าช้าเนี่ยโดนแข้งเลยครับถ้าช้าโดนแข้งเลยครับพยายามเตะสวนขึ้นเหมือนกันนะครับก้องนวลทอง พยายามเดินเบียดเข้าไปเจอแข้งขวามาครับ ก้องนวลทองถึงตัวไม่ถึงตัวครับถีบเอาไว้ครับแล้วก็สับเอาดอกนี้ดื้อๆเลยครับแต่ยังไม่มีแผลนะครับแทงเข่าซ้ายก้องนวลทองแทงซ้ายอีกทีนึงเอาล็อกไว้เหนียวเลยอะ ตีเข้าไปครับเด้งเข้าไป
นี่ครับพอจะเห็นแล้วครับลูกเกมวงนอกเป็นของน้ำเงินแหละครับน้องฟาร์ม ไฟแดงก้องนนทองนี่ก็ประเภท ขุนเข่าจากขอนแก่นโอ้โห ซ้ายหน้าสวยครับก้องนนทอง
เอาละครับยกนี้นะครับออกมาเร่งเต็มตัวก้องนนทองโอ้โหน้องฟาร์มนี่ก็มีอัดฉีดมา 20,000 บาทเบื้องต้นนะครับเป็นไม้แรกนะครับก้องนนทองพยายามจะเบียดจะปล้ำในรู้ว่าวงนอกนี่เป็นรองแน่น้องฟาร์มก็พยายามไล่แขนกดแขนเอาไว้นะครับโอ้ยเกมการชกตอนนี้นี่ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับ
คู่นี้เบียดตลอดครับสถานการณ์ครับอย่างที่เห็นแหละครับยกนี้ก้องนวลทองพยายามอาศัยวงในครับ เบียดเข้าไปหายใจแล้วต้นคอเข้าไปเดี๋ยวดูว่าน้องฟาร์มต้านอยู่ไม่อยู่แต่แทงสู้ไปก่อนครับแทงสู้ไปก่อนครับ
นี่ครับแค่คู่แรกคู่เปิดหัวอย่างที่เรียนไว้ครับ สถานการณ์มันคู่ขีดดีเหลือเกินไฟแดงครับก้องนนทองเดินหาเรื่องชวนทะเลาะมาเริ่มจะตีได้แต่ว่าน้องฟาร์มมาหาในแกก็มีครับพี่อาลี
เอานะครับพยายามจะไล่แขนสู้นะครับน้องฟาร์มแต่ก้องนนทองนี่เดินเบียดถึงตัวเอามาดูกันที่วงในจังหวะการจับโอ้โหเสียจังหวะไปลงล่างนะครับน้องฟาร์มต้องดูว่าก้องนนทองนี่เริ่มจะได้ใจเริ่มจะชนแล้วแต่เดินช้านี่ก็จะโดนแข้งนะครับน้องฟาร์มนี่แข้งนี่แม่นทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมาดูวงในโอ้จังหวะดักแทงทำได้ดีครับ
แข้งแม่นทั้งซ้ายทั้งขวาใช่ไหมครับไม่ให้ออกครับเบียดวงในเข้าไปครับก้องนวลทองครับ เสียบไหมเสียบไม่เสียบเข่าขวาเข้าไป น้องฟาร์มว่ายังไงครับโดนมาอีกเข่าหนึ่งอ้าว มีเหลี่ยมเข้ามาช่วยด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้ตีใหญ่เลยครับก้องนวลทองครับแทงอีกทีหนึ่ง
ในของก้องนนทองนอกของน้องฟาร์มนะครับต้องรีบเบียดต้องชนอย่างเดียวแล้วตอนนี้สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำไปยืนคุยไม่ได้น้องฟาร์มก็ดูว่าจะอาศัยลูกจังหวะฝีมือโอ้โหมาโดนบิดลูกนี้ลงไปอีกครับในช่วงต้นยกเอาละครับเกมการชกบีบหัวใจจริงๆครับคู่นี้
เดินเบียดเข้าไปครับแซงไม่แซงครับเกมของก้องนวลทอง ขยับเข้าไปแต่ก็นี่ครับ เจอลูกจุกจิกก็มีลังเลเหมือนกันเลยครับถึงตัวแล้วครับแทงเข่าซ้ายไปแบบว่าไม่ต้องแต่งตัวนานเลยครับแทงเข่าขวาครับ แทงอีกทีหนึ่ง แทงเข่าขวาไปน้องฟาร์มก็พยายามมีเก็บอาวุธมีแทงโต้แล้วแข้งขวาครับสาดเข้าไปครับ
นี่ครับมาคู่แรกเปิดหัวมวยมันสนั่นเมืองนี่ครับมาถึงตรงนี้สถานการณ์ยังมองไม่ออกเลยนะครับอ้าวมาก้องนนทองตีน้องฟาร์มแกก็ตีกรรมการดึงออกมาสู้กันต่อกลางเวที
โอ้โหเกมการชกยังแลกกันอย่างสนุกยังดูไม่ออกจริงๆคู่นี้ก้องนนทองพยายามจะเบียดเข้าไป มาชกในเกมตั้งรับน้องฟาร์มนะครับมีแข้งขวาออกแข้งขวาแล้วก็คาไว้โอ้ก้องนนทองก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับพยายามจะเบียดจะชนบิดเหลี่ยมลงไม่ลงโอ้โหลูกนี้นี่หักเหลี่ยมแล้วก็แทงตามน้ำไปอีกดอกครับ แล้วก็มาคนสุดท้ายดูจะหันไปทางไหนนะครับ โอ้โหเป็นก้องโนนทองนะครับมาเบียดเฉือนเอาชนะคะแนนไปอย่างเฉียดฉิวครับ
เป็นการเจอกันคู่ที่2ครับคู่ที่2ไฟแดงยอดซากุระรถสวยจัดเจตสายพริ้วนะครับลูกพี่ขึ้นมาถอดมงคลให้ด้วยตัวเองเลยครับฝ่ายน้ำเงินก็แมนยูสิทธิ์จ่าอุ้มลูกพี่เช่นกันครับเจ้าของสีเสื้อขึ้นมาถอดมงคลให้ด้วยตัวเองทั้งคู่ครับ
เอาละครับมาถึงยกที่3นะครับเชื่อว่ายกนี้เกมการชกน่าจะเร้าใจขึ้นตามลำดับนะครับขยับเข้าหาเร็วขึ้นแมนยูเป้าหมายก็อยู่ที่วงในนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในโอ้มีแข้งขวานะครับเกี่ยวแล้วก็โต้สวยๆยอดซากุระเองก็ จะไปชกในเกมตั้งรับเยอะต้องขยันออกอาวุธด้วยนะครับแมนยูนี่ก็ชนอยู่แล้วนะครับยกนี้ในช่วงพักยกนี้ทีมงานบอกว่าต้องชนอย่างเดียวต้องปล้ำในให้ได้ครับ เริ่มจะเดินเร็วขึ้นแมนยูบอกว่านอกไม่สนยุบย่นเมื่อไหร่นี่เป็นของผมแน่นะครับพยายามจะเบียดจะชนเข้าไปเอา ดูนะครับทำลายจังหวะเก่งเหลือเกินนะครับมีลูกถีบจุกจิกดูวงในนี่ดูกดแขนดูจังหวะการกดแขนไล่แขนแมนยูก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแม้ว่าจะพยายามเดินนะครับยอดซากุระมีแข้งซ้ายมีหมัดโอ้รบกวนอยู่ตลอดอาวุธมวยนี่ถือว่าจุกจิกเบียดเข้าไปแล้วนะครับเอาดูนะครับวงในตีได้ไม่ได้โอ้โหเอาละครับ เอานะครับในช่วงพักยกนี่ทางจ่าอุ้มบอกว่าให้เดินให้เร็วขึ้นจิ้มท้องจิ้มหน้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยปล้ำในแต่ว่าก็ยังเข้าไม่ติดดูเดินช้านี่โดนแข้งซ้ายเตะแล้วก็คาไว้ดูจังหวะการไล่แขนนะครับโอ้ไม่ใช่มวยเข่านะครับแต่ว่าไล่แขนนี่อยู่เลยดูครับขยับไป ต้องพยายามเบียดให้เร็วกว่านี้ ปล้ำในนี่ก็ดูจังหวะการไล่แขนน่ะทำให้โอ้แมนยูนี่ตีไม่ได้ครับ
พลิ้วได้พลิ้วไปนะแมนยูบอกเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ ผมเดินหายใจลดต้นคออย่างเดียวครับแต่ตอนนี้ยังหาตัวไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวต้องดูครับแมนยูต้องมีอาวุธนำครับให้เจ้ายอดซากุระครับแหมสะดุ้งก่อนครับสะดุ้งปุ๊บมาแล้วค่อยฉายค่อยโชว์ครับมาเดินดุยๆเข้าไปแบบนี้มาเดี๋ยวจะโดนลูกดักลูกสวนของฝ่ายแดงครับโอ้โหกรรมการ แยกออกมาก่อนแต่ว่าดูแล้วตอนนี้ลูกเกมกำลังดีขึ้นครับแมนยู
ดูว่าจังหวะการจะปล้ำในนะครับแต่ปล้ำได้ก็ยังตีไม่ได้ยอดซากุระนี่งัดความเก๋าออกมาดูการไล่แขนกดแขนไม่รู้ใครมวยเข่ากันแน่นะครับเวลาปล้ำในตอนนี้ ดูว่ายังเวลายังเหลือนะครับยังไม่ท้อยังไม่ยอมง่ายๆแมนยูก็พยายามจะชนอย่างเดียวยอดซากุระก็ต้องขยันนะครับยุบย่นนิดเดียวนี่ก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันครับน่าจะมีหมัดมีต่อมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วพยายามเบียดเข้าไปแมนยูจะทำได้หรือเปล่าโอ้โหแต่ว่ายังนิ่งยังเก๋าเหลือเกินยอดซากุระออกซ้ายทีขวาทีแล้วก็มีลูกถีบนะครับหมัดหน้าคอยแย่เอาไว้โอ้ยวันนี้ดูว่าสภาพร่างกายถือว่าใกล้จะสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ
มาสภาพร่างกายดีๆนี่ก็แหมเรื่องของความจัดจ้านไม่เป็นรองใครแล้วครับยอดซากุระครับ ส่วนแมนยูบอกแพ้ยอดซากุระแพ้ได้ครับแต่แพ้ลิเวอร์พูลแพ้ไม่ได้ครับ <laughs> เอาแซวเล่นแซวเล่น ยังไม่ยอมนะครับ300,000ครับท่องไว้ในใจครับขอสักหนึ่งหมัด ขอสักหนึ่งหมัดหน้าแมนยูว่าแบบนั้นครับ
มาถือว่านับเดียวครับนับเดียวไม่ขออะไรเยอะนี่ครับมาขยับจะอุ้มติวเข้มที่มุมเลยครับ บอกว่า วันนี้ยอดซากุระโอ้โหออกมายืนเป็นมวยซ้ายอีกครับพี่อาลีปวดหัวเลยครับ
เรียกว่าเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะครับออกได้ทั้งสองกาดแล้วก็แม่นด้วยแล้วก็ลูกนี่แหละครับลูกเขี่ยขาหน้าลูกถีบอาวุธมวยนี่ถือว่าจุกจิกเหลือเกิน ดูพยายามจะเบียดจะปล้ำนะครับปล้ำนี่ก็ปล้ำยันเช้าก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับต้องมีหมัดมีศอกแล้วครับ
นี่ครับวันนี้ไฟแดงครับโอ้โหแก มาเตรียมแผนการมาดีเหลือเกินครับมาทำให้เจ้าแมนยูครับมามวยเข่าอาชีพแท้ๆเลยครับมันยัง โอ้โหนี่ครับมายังใช้อาวุธถนัดไม่ได้แล้วครับโอ้โหยอดซากุระ โอ้โหวันนี้แม่แก กำลาบมวยเข่าได้แบบตอนนี้อยู่เลยครับเดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ นี่ครับกรรมการชูมือให้เจ้ายอดซากุระครับรถสวยจ่าเจสายพริ้วโอ้โหวันนี้โชว์ฟอร์มพระเอกเลยครับเอาชนะคะแนนแมนยูสิทธิ์จ่าอุ้มไปครับนี่ครับเดินทางมาถึงมวยในคู่รองครับไฟแดงเพชรท่าเรืออกิจเกษมนะครับน้ำเงินก้องพยัคฆ์โตราชทัณฑ์ยิม ฝ่ายแดงก็เนี่ยครับเสียเอ789ไทเกอร์ขึ้นไปถอดมงคลให้ด้วยตัวเองครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับมีคุณสมาน สุธรรมาภิวัฒน์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ขึ้นไปถอดมงคลให้กับก้องพยัคฆ์โตราชทานยิมครับ
คู่รองกางเกงสีแดงเพชรท่าเรือสอบสิทธิ์หนุ่มน้อยมาโดนขาครับมีอาการไหมครับก้องพยัคฆ์ออกมาชกในเกมตั้งรับมาแต่ว่าอาวุธยังหนักน่ากลัวครับ วงในขวางไว้ขึ้นคอได้ไหมไม่ยังเจอขวางยังตีกันไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
นี่ครับ มาตอนนี้เป็นฝ่ายแดงแล้วครับเพชรท่าเรือครับมาติดเข้าไปครับมาเพราะยกที่แล้วนี่อยู่ห่างนิดหน่อยแล้วทัก อ่ะ มานี่ครับเชือกกันเวทีมีปัญหาเล็กน้อยครับกรรมการพักเบรกสักครู่ครับตามกันต่อเลยครับมาเทียบเป็นฟุตบอลแล้วนี่ครับเริ่มครึ่งหลังเริ่มครึ่งหลังครับมาลูกเกมผ่านไปครึ่งทางแล้วตอนนี้นี่ครับมากลางยก3มาเครื่องก็ยังร้อนอยู่เหมือนกันครับโอ้ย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 มาชุดใหญ่เลยครับมาไฟน้ำเงินก้องพยัคฆ์ครับมาบอกว่าเสียเวลาไปเยอะอยากจะปิดเกมเร็วเลยครับพี่อาลี
ถ้าพยายามเดินเบียดเลยนะครับต่อยหมัดแล้วก็เตะเจาะยางมาดูวงในเพชรท่าเรือก็พยายามจะปล้ำในนะครับไม่สนก้องพยัคฆ์เดินขยับเดินชน โอ้โหเอาเตะซ้ายแทงซ้ายแทงแต่ละดอกก็เนื้อเหมือนกันเพชรท่าเรือคอยไล่แขนนะครับแล้วก็แทงโต้เกมการชกนี่ถือว่ายังแลกกันสนุกนะครับถึงวินาทีนี้ครับ
ก็ยังเหลืออีก1นาทีนะครับยกนี้ยก3ครับมาได้พักกันไปหลายหลายนาทีโอ้ยต่อยท้องครับมารัวกำปั้นนี่น่ากลัวเลยนะครับก้องพยัคฆ์เพชรท่าเรือใช้เหลี่ยมหักเททิ้งไปครับ หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหทำไมดูนานจังนะครับเพราะว่าพักไปซ่อมเชือกเอาเดินโอ้ยโดนดักแทงครับตีตอนนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับเพชรท่าเรืออยู่ห่างไม่ได้เททิ้งไปเลยครับอยู่ห่างนี่แม่มันโดนหมัดมันโดนเจาะล่างครับพี่บอล
นี่ครับมาว่ากันต่อกลางเวทีนี่ครับมาลงทุนใหม่ลงทุนใหม่เพชรท่าเรือโอ้โหนี่ครับมาคออยู่ไหนคออยู่ไหนขอเบียดติดชิดในก่อนโอ้แต่ว่าน้ำเงินครับก้องพยัคฆ์แผ่ในแกก็ตีสู้เลยครับพี่อาลี
เรียกว่าพยายามไล่แขนแล้วก็ตีสู้เหมือนกันไม่ยอมต้องใช้ความใหญ่ห่มไปเรื่อยแล้วนะครับตอนนี้เพชรท่าเรือต้องชนอย่างเดียวไปอยู่นอกไปยืนคุยนี่โอ้โหซ้ายนี่เจ็บทุกดอกเลยมาแล้วครับขยับเข้าไปมีหมัดหน้าคอยแย่ด้วยทำลายจังหวะไว้โอ้ยแทงลูกนี้ มาดูกันนะครับเกมการชกทีมงานของเพชรท่าเรือนี่บอกให้ชนอย่างเดียวให้เดินอย่างเดียว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับไม่สนแล้วครับเครื่องติดยกสี่เครื่องติดโอ้โหอ่ะกรรมการแยกออกมาก่อน
ถือว่าสนุกเร้าใจครับคู่นี้ผัดกันรุกผัดกันรับ แยบไว้ครับ ยังเดินเพชรท่าเรือแต่หลุดอ้าวซ้ายขึ้นไปมาซ้ายอีกทีหนึ่ง คู่นี้ จะออกหน้าไหนครับจะออกหน้าไหนเอาหลุดซ้ายครับแม่แต่ว่ายังยกบางได้โอ้โหบีบหัวใจครับ
โอ้โหดูว่ากล้องพยัคฆ์เองก็เก๋านะครับอาศัยจังหวะไม่บุมบามเลือกออกนะครับดูว่าเพชรท่าเรือเอาขยับเข้าไปซ้ายนี่เริ่มทำงานได้ดีตั้งแต่ในช่วงปลายยกที่4แล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับ
ยกนี้ครับ เสียจังหวะล้มไปครับเพชรท่าเรือเวลายังเหลือให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับทั้งเพชรท่าเรืออกิจเกษมแล้วก็ก้องพยัคฆ์โตราชทันครับอีก2นาทีกว่าๆนะครับใครจะเป็นผู้ชนะซ้ายไปครับ
นี่ครับมาซ้ายละนองซ้ายขอนแก่นนี่ครับมาแดงแดงเน้นโอ้ยมาเอามาเป็นชุดเลยครับก้องพยัคฆ์ แต่ว่าตอนนี้มาตะคุบไว้ตะคุบไว้กรรมการแกะออกมาก่อนแยกออกมาว่ากันใหม่กลางเวทีครับ
ดูว่าเพชรท่าเรือนี่เดินเตะซ้ายอยู่ดีๆนะครับไปโดนเจาะยางนี่ออกอาการสะดุ้งให้เห็นเลยนะครับโอ้โหดอกเดียวนี่ชัดเจนเลยก้องพยัคฆ์ชกง่ายเลยครับเอาแต่ก็ยังไม่ยอมนะครับพยายามจะเบียดเข้าหา ดูว่าเพชรท่าเรือนี่ต้องมีหมัดมีศอกมาช่วยแล้วครับ
พยายามจะเหวี่ยงครับ เพชรท่าเรือครับไล่ต้อนครับแม่แต่ว่า โอ้โหยังวนอยู่ครับก้องพยัคฆ์ติดเชือกแล้วหมัดโดนไหมหมัดโดนไหมครับโดนไหมครับมายังไม่เป็นเป้านิ่งครับก้องพยัคฆ์
วันนี้ถูกทางถูกส่งครับฝ่ายน้ำเงิน มีคุณสมานสุธรรมาภิวัฒน์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับขึ้นไปรับ นี่ครับกรรมการหันไปชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับก้องพยัคฆ์โตราชทัณฑ์ยิมครับ
ช่วยเป็นกำลัง
กลับมาอยู่กับคู่เอกนำรายการครับวันนี้ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับเดินทางมาถึงคู่เอกนะครับฝ่ายแดงเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ครับฝ่ายน้ำเงินสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้113 ปอนด์ครับ
เอาละครับออกมาเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยครับเพชรส่องแสงพยายามจะเบียดจะชนจะปล้ำในแต่ก็ยังตีไม่ได้นะครับโอ้สิงห์เพชรนี่หลักเหลี่ยมเหลือเกินจริงๆนะครับจัดจ้าน ดูครับเข้าในก็คอยตั้งกำแพงหน้าไว้แล้วก็ล็อกเอาไว้ล็อกแขนเอาไว้ด้วยนะครับทำให้เพชรสองแสงนั้นมวยเข่าอาชีพแต่ก็ยังตีได้ไม่ถนัดครับ
ออกอาวุธไม่ชัดเจนไม่ถนัดนี่กรรมการแยกเลยนะครับสู้กันกลางเวทีครับ ยกนี้ยกที่3นะครับคู่เอกเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์กับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับ เพชรส่องแสงต้องชวนทะเลาะนะครับ ให้ สิงห์เพชรนี่ออกเยอะๆครับ ยุบยุบไม่ยุบย่นไม่ย่นแข้งขวามาแล้วนะครับเพชรส่องแสงมายี่ห้อเพชรเจริญวิทย์นี่พละกำลังไม่มีหมดอยู่แล้วครับพี่บอล
ครับนี่ครับทรงมวยก็ประมาณเดียวกับพวกกุมารดอยเลยครับมาแข็งแรงครับมาพละกำลังนี่5 ยกชกสบาย เตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับเดี๋ยวต้องดูครับน้ำเงินสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นี่โอ้โหอาวุธจัดครับอาวุธจัดเดี๋ยวต้องดูฝ่ายแดงมาเดินถึงตัวโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาแลกกันแบบนี้สนุกครับ
เรียกว่ายังปล้ำในไม่ได้แต่แข้งนี่เริ่มทำงานได้ดีเพชรส่องแสง
ยกนี้ยก4นะครับเพชรส่องแสงกับสิงห์เพชรครับ สู้กันสนุกเร้าใจครับผัดกันรุกผัดกันรับดูเกมเดินของสิงห์เพชรบ้างเดินได้แล้วทำได้ไหม ขึ้นคอครับมาเจอล็อกตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมายก4เหลืออีก2นาทีนี่ครับมาเข้มข้นเข้มข้นครับ นี่ครับ มาโอ้โหกลายเป็นสิงห์เพชรฝ่ายน้ำเงินครับเดินเปิดเกมครับ ประเภทวัยรุ่นใจร้อนแต่ว่านี่ครับมาแดงมวยเข่ามาตั้งรับครับ
เอาละครับโอ้เพชรส่องแสงนี่ปกตินี่มวยเข่าต้องเดินนะครับยกนี้นี่ออกมาชกในเกมตั้งรับปล่อยให้สิงห์เพชรนี่เดินขยับเข้าหามีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในไม่รู้ว่าใครจะตีใครนะครับวงในโอ้แข้งขวาสวยๆเพชรส่องแสงก็คอยโต้ด้วยแข้งเหมือนกันชกในเกมตั้งรับแต่จะไปรับเยอะไม่ได้นะครับขยับแล้วนี่นะครับโอ้เบียดเข้าไปมีตีนหน้านี่ออกสวยเลยครับเพชรส่องแสง
ตื่นเต้นเร้าใจบีบหัวใจครับ เพชรส่องแสงใช้ฝีมือมานี่ครับแม่มีหมัด สิงห์เพชรไล่ต้อนครับไล่ต้อนต่อยท้องวงใน รวบไว้ก่อนครับกรรมการดันเข้าเชือกแล้วก็แยก
สิงห์เพชรนี่ยังมีฮึดตลอดดูเบียดเข้าไปเกี่ยวขาไว้โอ้โหทิ้งทั้งตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เข้าเป้านะครับถ้าโดนนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ลูกเมื่อกี้โดนนี่น่าจะสลบเลยครับไฟแดงมาแต่ว่ายัง นี่ครับมาโอ้โหกลายเป็นมวยฝีมือเฉยเลยครับเพชรส่องแสง
ยุคนี้ต้องแบบนี้ครับนี่โอ้โหโชว์หมัดแย็บถีบไว้อีกครับ ว่าสิงห์เพชร หน้าหงายไปเลยครับก็ใช้หมัดได้ดีเลยนะครับเพชรส่องแสง สงสัยดูกุมารดอยนี่ต่อยมวยสากลอาชีพบ่อยครับหมัดหน้า สิงห์เพชรไล่ครับไล่ครับ แต่ว่า มันเนี่ยครับจังหวะไม่มีครับจังหวะเอาศอกได้ครับ ศอกครับมาเวลายังเหลืออีกนิดเดียวครับโดนไม่โดนว่าดูครับดูครับได้ลุ้นได้ลุ้นอ้าวได้ลุ้นได้ลุ้นครับโอ้มาไม่ยอมสิงห์เพชรไม่ยอมครับ
อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับโอ้โหเดินสาวหมัดเป็นการใหญ่แล้วนะครับตอนนี้อาวุธอื่นไม่มีนะครับมีหมัดเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับต้องเบียดเข้าหา
เดี๋ยวดูชูมือแล้วเราก็จะลากันไปเลยนะครับสุดท้ายท้ายสุดครับไปที่มุมแดงครับเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ชนะสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ไปครับเรา3คนแล้วก็ทีมงานถ่ายทอดสดลาไปก่อนนะครับ